สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Notify ครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต Acer ที่เตรียมปล่อย Nitro ห้า ปี สองพันยี่สิบ มานะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรมาใหม่กันบ้าง ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โดยในรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับ สเปคของ ACER Nitro ห้า มีให้เลือกเป็นชิปประมวลผลและการ์ดจอที่ตอบโจทย์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็มาถึงของคิวการอัปเดต ACER Nitro ห้า ในปี สองพันยี่สิบ กันนะครับ หลังจากที่เป็น gaming โน้ตบุ๊กซีรีส์ในตลาดที่ได้รับความนิยมแล้วนะฮะ มาพร้อมกับสเปคที่แรงราคาที่คุ้มค่าแล้วใช่ไหมครับ ACER Nitro ห้า นะครับ มีการปรับดีไซน์ให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้นครับ พร้อมกับแซมสีแดงให้ดูโดดเด่นขึ้น และมีไฟใต้คีย์บอร์ดนะครับที่เป็น อาร์ จี บี แบบ สี่ โซนด้วยนะครับ เพราะจากการมาของชิปประมวลผลที่ทรงพลังไปกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Core ไอ ห้า Core ไอ เจ็ด ที่เป็นของค่าย Intel ที่เป็น Generation สิบ นะครับ และก็ในฝั่งของ เอ เอ็ม ดี นะครับผมที่มีชิปเซ็ตเป็นตัว สี่พัน นะครับเป็น Generation สี่ ก็จะมีให้เลือกอย่าง Ryzen ห้า Ryzen เจ็ด นะครับ ในส่วนของการ์ดจอที่จะมีติดมานะครับ ก็เป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ มี หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti หนึ่งหกหกศูนย์ Ti รวมไปถึงการใส่ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ ให้เลือกด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ Acer Nitro ปี สองพันยี่สิบ ที่จะมาถึงนะครับ มาพร้อมกับจอขนาด สิบห้าจุดหก นะครับ หรือว่าเป็น สิบเจ็ดจุดสาม แบบ Screen to Body เป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยขอบจอบางเพียง เจ็ดจุดศูนย์สอง มิลลิเมตรครับ บนความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะฮะ Panel เป็นแบบ ไอ พี เอส ให้มุมมองที่คมชัดสีสันที่สวยสดงดงามสมจริงเลยนะครับ โดยพื้นผิวจอเป็นแบบจอด้านนะครับ เป็น anti-glass ช่วยลดแสงสะท้อนเวลาเรานำโน้ตบุ๊กไปข้างนอกนะครับ มีแสงสว่างมากๆนะครับ ในส่วนทางด้านของลำโพงนะครับ ผมเป็นแบบสตูดิโอครับ โดยให้ระบบเสียง ดี ที เอส เอ็กซ์ มาเลยนะครับ ให้เสียงที่ชัดเจนและก็ส่งเสียงได้แบบรอบทิศทาง สาม มิติด้วยครับ โดยจะอยู่ทางด้านล่างมุมซ้ายและขวาของเครื่องนะฮะ อย่างละตัวลำโพงนะครับจะมีการวางตำแหน่งให้เฉียงลงกับพื้นนะครับทำให้เสียงได้สัมผัสกับพื้นและสะท้อนขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งคุณภาพเสียงที่ใช้งานต่างๆนี้นะครับ เมื่อใช้ร่วมกับฟีเจอร์ Wave Max Audio ที่ประสานกับ Acer True Harmony นะฮะเพิ่มประสิทธิภาพเสียงเบสและเสียงสนทนานะฮะสามารถทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Acer Cool Boost นะฮะและช่องระบายความร้อนแบบจัดเต็ม สี่ ช่องทางครับ แบ่งเป็นด้านหลัง สอง ช่องนะฮะแล้วก็ซ้ายขวาอย่างละช่อง จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและระบายความร้อนด้วยพัดลมคู่นะเมื่อมีการใช้งานที่หนักหน่วงนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วพัดลมได้มากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และการระบายความร้อนของ ซี พี ยู จี พี ยู มากขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมจัดการระบบแบบเรียลไทม์นะฮะด้วยซอฟต์แวร์ NitroSense นะครับที่ครอบคลุมถึงอุณหภูมิความเร็วพัดลมและอีกมากมายนะครับ ควบคุมด้วยปุ่มเดียวเลยเนาะ ติดตั้งคีย์บอร์ดแบบ Full Size นะฮะมาให้ผู้ใช้งานนะครับ พร้อมกับการตอบสนองของปุ่มทันทีด้วยการกด หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรครับ ติดตั้งปุ่มแบบคีย์บอร์ด Number Pad นะฮะ โดยปุ่มจะเป็นสีดำ มีฟอนต์สีแดงนะฮะ รวมไปถึงแป้นปุ่มตรง ดับเบิลยู เอ เอส ดี และปุ่มทิศทางนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงปุ่ม NitroSense จะมีขอบไฮไลท์ที่เด่นออกมาให้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี ที่เป็นแบบ สี่ โซนนะครับ เอามาเล่นตอนกลางคืนนี่อย่างสบายๆนะครับ อีกทั้งเรื่องของการสัมผัสคีย์บอร์ดที่ปุ่มที่มีความติดมือนะฮะ จะไปเล่นเกมหรือจะไปทำงานก็ตอบสนองได้อย่างลงตัวครับ Acer Nitro ห้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมก็ถือว่าเป็น gaming ที่มีไซส์ขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก ที่มีพอร์ตครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A สาม พอร์ต หนึ่ง พอร์ตเป็นแบบ charger ด้วยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ แล้วก็มีพอร์ต แลน ที่เป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ พร้อมด้วยความสามารถของ Killer Ethanol อี สองพันหก นะครับ เพื่อการเล่นเกมออนไลน์ที่ไหลลื่นนะครับ แล้วก็มีช่องต่อไมค์กับหูฟังเป็นแบบ combo นะครับ เรียกได้ว่าเพียงพอกับการใช้งานนะฮะ ทั้งในการถ่ายโอนไฟล์ การเชื่อมต่ออุปกรณ์กับรุ่นก่อนก็ถือว่าดีมากนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายรองรับทั้ง Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ และอินเทอร์เน็ตไร้สายอย่าง Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ นะครับ ที่มีเทคโนโลยี เอ็ม ยู ไมโม นะฮะ ที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหมดด้วยพอร์ตที่ครบครัน โดยที่มีซอฟต์แวร์ Killer Control Center สองจุดศูนย์ คอยควบคุมนะครับ ซึ่งทาง Acer ก็จะปล่อยรุ่นนี้ออกมาในท้องตลาดเร็วๆนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆจนถึง สามหมื่น กว่าๆในรุ่นท็อปนะครับ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ